สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้อาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายน ช่วงเย็นๆลุ้นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับส่วนช่วงค่ำจนถึงดึก ลุ้นฟุตบอลลีกซึ่งมีให้ลุ้นกันถึง 5 ลีกหลักเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ พรีเมียร์ลีกของอังกฤษมี 4 คู่ตั้งแต่ 1 ทุ่ม จนถึงคู่สุดท้ายตี 2:15 นาที โดยคู่สุดท้ายครับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับไบรตัน ก็เป็น 2 ทีมที่ผลงานค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับสเปอร์อยู่อันดับ 7 ส่วนไบรตันอันดับ 16 5 นัดหลังสุดนี่สเปอร์เพิ่งมาสะดุด ในถ้วยยุโรปนะครับบุกไปแพ้อันทเวิร์ปอย่างเหลือเชื่อครับ 0-1 แต่ว่ามูรินโญ่ก็พักผู้เล่นตัวหลักๆหลายคน ส่งลงมาในครึ่งหลังนะครับ ส่วนไบรตันของแกรมพอตเตอร์ 5 นัดหลังสุด ไม่ชนะเลย นะครับปีนี้ผลงานสู้ปีก่อนไม่ได้นะครับไบรตัน รูปทรงการเล่นของทีมก็ดูจะ แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ 5 นัดหลังสุด แพ้ 3 เสมอ 2 เป็นการเสมอ 2 นัดล่าสุดกับคริสตัลพาเลสแล้วก็เวสต์บรอมวิชนะครับ ดูแล้วความแตกต่างเห็นได้ชัดเจน วันนี้ตัวหลักๆของมูรินโญ่น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับโดยเฉพาะแนวรุก ทั้งแฮร์รี่เคนและก็ซนฮึงมินนะครับ นัดที่แล้วที่เล่นทั่วยุโรปยูโรปาลีกนั้นลงมาเป็นตัวสำรองก็เป็น2ประสานที่ทำผลงานในลีก 13 ประตู การันตีกับการทำ 13 ประตูนะครับเป็นของ ซอนซะ8 ลูกแฮร์รี่เคน 5 ลูก นอกจากนี้แกเรตเบลก็ได้ลงในลีกไปแล้ว1นัด ไปเล่นยูโรปาลีกก็ได้ลงนะครับ แฟนไก่เดือยทองก็อยากจะเห็น3ประสานมีโอกาสนะครับช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาใดหรือว่าแมตช์ ข้างหน้านะครับอาจจะได้เห็น3คนนี้ลงพร้อมกัน คนอื่นๆนะครับอันเดอร์เวเรลที่ได้พักตลอดในนัดที่แล้วก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงรวมทั้งยังมีเบิร์กไวนะครับ ที่เป็นแนวรุกน่าจับตามองนะครับมี ลาเมล่าซิโซโกเอนโดเบเล่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ นะครับรวมทั้งแฮร์รี่วิงส์ก็น่าจะขับเคลื่อนในแดนกลาง ไบรตัน ของพอตเตอร์วันนี้จะไม่มีลุยส์ดังครับที่ยังติดโทษอยู่ แนวรุกก็ พอจะหวังพึ่งได้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อ ปีที่แล้วสเปอร์เล่นในถิ่นนี้ได้แค่เฉือนนะครับชนะ 2-1 แต่ว่าไปเยือนนี่ ไบรตันเอาชนะได้ถึง 3-0 นะครับวันนี้จะมีมาเบนะครับเป็น แนวรุกที่ เป็นตัวอันตรายของไบรตัน 6 นัดทำไป 4 ประตูยังมีคอนนอลลี่นะครับมี ทรสัตนะครับเป็นนักเตะเบลเยียม แล้วก็มี อัลซาเต้อีกคนหนึ่ง นี่เป็นแนวรุกของไบรตันแต่ว่า เปรียบเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับขนาดของทีมแล้วสเปอร์เหนือกว่าครับแล้ววันนี้ไม่น่าพลาดคงไม่พลาดเหมือนกับที่เคยนำเวสต์แฮม 3-0 และถูกตีเสมอ วันนี้มูรินโญ่เน้นนะครับ3คะแนนเพื่อขึ้นไปติด top 4 top 5 1ประตูตั้งไว้ก่อนเลยแล้วก็ลุ้นประตูที่2เชื่อว่าสเปอร์ น่าจะทำได้ครับ สำหรับทุกท่านและท่านสมาชิกสามารถติดตามข้อมูลได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจ แอดดี้วีรศักดิ์รวมทั้ง Line แอดไปที่ 888ad ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ